ความรุ่งเรืองของเอเธนส์นั้นทำให้เอเธนส์คล้ายกับเป็นเมืองหลวงของชาวกรีกในยุคสมัยนั้นและทำให้สปาร์ตามองเอเธนส์ด้วยความริษยามาโดยตลอดอีกทั้งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียต้องเข้ามาโจมตีเอเธนส์ก็ไม่ใช่เป็นเพราะความเคืองแค้นเอเธนส์แต่เพียงอย่างเดียวเปอร์เซียยังต้องการจะอาศัยเอเธนส์เป็นช่องทางแสวงหาประโยชน์ให้แก่จักรวรรดิเปอร์เซียในย่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยความเจริญรุ่งเรืองของเอเธนส์อาจถูกสร้างขึ้นมาจากการสะสมทีละน้อยตั้งแต่พ้นยุคมืดมาแต่ยุคสมัยที่เอเธนส์รุ่งเรืองขึ้นแบบก้าวกระโดดจนกลายเป็นรัฐที่มีความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วเพียงไม่ถึง10 ปีก็คือยุคของรัฐบุรุษผู้มีชื่อเสียงของชาวเอเธนส์นามว่าเพริคลีสนั่นเองเพริคลีสขึ้นมากุมอำนาจสูงสุดในเอเธนส์เมื่อประมาณปี 460 ก่อนคริสตกาลเขาเป็นทั้งนักการเมืองนักปกครองและนักการทหารที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลอีกทั้งยังเป็นนักพัฒนาสังคมอีกด้วยเมื่อเพริคลีสขึ้นมามีอำนาจจึงเดินหน้าพัฒนาระบบสังคมควบคู่ไปกับระบบการเมืองเพราะเขาเชื่อว่าทั้งสองสิ่งต้องเกื้อหนุนกันไปเรื่อยๆบ้านเมืองจึงจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองและมีความเข้มแข็งได้อย่างแท้จริงซึ่งรากฐานของสังคมก็คือประชาชนจึงต้องทำให้ประชาชนมีความสุขเสียก่อนเพริคลีสเดินหน้าปฏิรูปสังคมด้วยการเสริมสร้างทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมเพราะเขาเชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมจะสามารถยกระดับจิตใจประชาชนให้สูงส่งได้ซึ่งก็จะทำให้สังคมถูกยกระดับให้สูงขึ้นมาด้วยเมื่อระดับจิตใจของผู้คนในสังคมทั้งหมดถูกยกระดับขึ้นก็จะเป็นพื้นฐานของสังคมที่มีความเข้มแข็งระบบการเมืองก็จะสามารถเดินหน้าไปเรื่อยๆซึ่งระบบการเมืองของเอเธนส์ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมกันพัฒนาทางด้านการเมืองอีกด้วยซึ่งเพริคลีสก็ไม่ใช่นักปกครองประเภทนักทฤษฎีหรือนักพูดแต่เพียงอย่างเดียวเขาเป็นนักปฏิบัติที่นอกจากจะคิดแล้วก็ต้องลงมือทำให้เห็นจริงให้ได้ดังนั้นในยุคสมัยของเพริคลีสจึงได้เกิดการพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านอย่างที่ไม่เคยมียุคสมัยใดจะเกิดการพัฒนาขึ้นมากมายเช่นในยุคสมัยของเขามาก่อนเอเธนในยุคสมัยเพริคลีสจึงไม่เคยหยุดนิ่งทุกหนทุกแห่งมีแต่การสร้างและบูรณะจนเอเธนในสมัยนั้นคล้ายจะถูกเนรมิตให้สวยงามขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนอย่างน่าอัศจรรย์และกลายเป็นรัฐที่ทรงอิทธิพลที่สุดมั่งคั่งที่สุดรวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางของชาวกรีกอีกด้วยเพริคลีสเกิดในครอบครัวที่มีฐานะของกรุงเอเธนส์มีสายเลือดของนักการเมืองจากทางฟากฝั่งของมารดาและมีบิดาเป็นนายทหารยศนายพลประจำกองทัพเอเธนส์ช่วงชีวิตในวัยเด็กของเพริคลีสนั้นไม่มีบันทึกเอาไว้มากนักทราบแต่เพียงว่าเมื่อเขาอายุได้3 ขวบเขาก็ได้รับการซึมซับจากภาพสงครามครั้งที่ชาวเปอร์เซียบุกขึ้นหาดมาราธอนเป็นครั้งแรกและหลังจากนั้นอีก10 ปีก็ต้องพบกับภาพของกองทัพเปอร์เซียเข้าย่ำยีเอเธนส์อีกครั้งเมื่อเขาอายุได้13 ปีซึ่งในครั้งนั้นเพริคลีสก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในกลุ่มผู้หญิงและเด็กที่ถูกสั่งให้อพยพออกจากกรุงเอเธนส์เพื่อหลบหนีกองทัพเปอร์เซียก่อนที่เปอร์เซียจะเข้ามาเผาเอเธนส์จนวอดจนเมื่อศัตรูจากไปแล้วชาวเอเธนส์ก็กลับเข้าเมืองเพริคลีสนั่งมองซากกรุงเอเธนส์ด้วยความหดหู่ ภาพซากปรักหักพังของเมืองที่เคยสวยสดงดงามสะท้อนอยู่ในใจของเขาตั้งแต่นั้นซึ่งในตอนนั้นเขาจะคิดหรือไม่ไม่มีใครทราบว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นผู้สร้างเอเธนส์ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งในปี 472 ก่อนคริสตกาล เพริคลีสก็เริ่มบทบาทในสังคมของเอเธนส์เป็นครั้งแรกด้วยการร่วมเป็นผู้จัดกิจกรรมขึ้นในเอเธนส์ในขณะนั้นเพริคลีสอายุได้ 20 ปีแล้วในช่วงที่ชาวเอเธนส์มีความรุ่งเรืองนั้นสังคมของชาวเอเธนส์มีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างมากและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่ารัฐกรีกอื่นๆจนถึงกับมีการกล่าวกันว่าชีวิตของชาวเอเธนส์ในปีหนึ่งๆนั้นจะจัดแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันคือส่วนหนึ่งสำหรับทำมาค้าขายส่วนหนึ่งให้สำหรับการศึกษาและอีกส่วนก็คือการหาความบันเทิงเพริคลีสเริ่มสร้างชื่อเสียงด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อกรุยทางเข้าสู่บทบาททางการเมืองเริ่มแรกนั้นเขากับพวกร่วมกันเป็นผู้จัดงานเทศกาลประจำปีในพิธีกรรมบวงสรวงเทพเจ้าไดโอนิซัสเทพแห่งความสมบูรณ์พูนสุขและความรื่นเริงตามความเชื่อของชาวกรีกอันเป็นงานสำคัญตามประเพณีของชาวเอเธนส์ที่ต้องจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในทุกๆปีเพื่อเป็นการขอบคุณเทพไดโอนิซัสที่ประทานความสมบูรณ์พูนสุขมาให้แก่ชาวเอเธนส์ผู้เป็นแม่งานในการจัดงานประเพณีนี้ได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีฐานะทางสังคมหรือมาจากตระกูลสูงที่ชาวเอเธนส์รู้จักกันเป็นอย่างดีจึงจะได้รับความไว้วางใจให้จัดกิจกรรมที่สำคัญเช่นนี้ได้นอกจากงานกิจกรรมสำคัญสำคัญที่เพริคลีสมักอาสาเป็นแม่งานแล้วเขายังเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานบันเทิงอื่นๆเช่นการแสดงละครและดนตรีซึ่งงานบันเทิงถือเป็นหัวใจหลักอย่างหนึ่งของชาวเอเธนส์ที่ขาดไม่ได้เพริคลีสเป็นผู้สนับสนุนคณะละครและคณะดนตรีมากมายหลายคณะในเอเธนส์จึงทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งเป็นที่รู้จักแพร่หลายขึ้นไปอย่างรวดเร็วในแวดวงสังคมของชาวเอเธนส์ซึ่งหนึ่งในบทละครเรื่องที่ชาวเอเธนส์ชอบให้แสดงมากที่สุดก็คือเรื่อง The Persian เป็นละครเสียดสีชาวเปอร์เซียได้อย่างเจ็บแสบที่สุดซึ่งชาวเอเธนส์สะใจอย่างมากเมื่อมีการเปิดแสดงผู้คนจะแห่แหนเข้าไปชมจนแน่นทุกๆ ครั้งที่เปิดการแสดงและผู้จัดก็มักจะได้รับความนิยมไปด้วยในปี 461 ก่อนคริสตกาล เพริคลีสก็เข้าสู่เส้นทางการเมืองโดยทำงานให้กับนักการเมืองรุ่นพี่นามว่าเอฟิอัลติสนักการเมืองหัวก้าวหน้าในเอเธนส์กลุ่มการเมืองที่เพริคลีสสังกัดอยู่มีอิทธิพลอย่างสูงในสภาปกครองในช่วงที่เพริคลีสเข้ามาทำงานทางการเมืองไม่นานฝ่ายตรงข้ามกับกลุ่มของเพริคลีสก็ก่อเหตุสร้างความวุ่นวายขึ้นเพื่อช่วงชิงอำนาจกระทั่งฝ่ายเพริคลีสต้องสูญเสียนักการเมืองคนสำคัญของกลุ่มคือเอฟิอัลติสจากการถูกลอบสังหารทำให้นักการเมืองฝ่ายตรงข้ามคือไซมอนซึ่งเป็นฝ่ายหัวรุนแรงได้ขึ้นมามีอำนาจในสภาการปกครองแทนไซมอนผู้นี้เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นพวกนิยมสปาร์ตาต้องการให้เอเธนส์มุ่งไปในด้านการทหารเป็นหลักดังที่สปาร์ตาทำแต่กลุ่มของไซมอนก็มีอิทธิพลในสภาอยู่เพียงไม่นานเนื่องจากกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้เข้าไม่ถึงจิตใจของชาวเอเธนส์อย่างแท้จริงชาวเอเธนส์ไม่ชอบการดำเนินชีวิตแบบสปาร์ตาเนื่องจากพวกเขาดูหมิ่นว่าชาวสปาร์ตานั้นเป็นคนชั้นต่ำที่โง่เขลาชีวิตมักหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องสงครามจนไม่คิดจะใส่ใจในการพัฒนาสังคมในด้านอื่นๆนัก สิ่งนี้เองทำให้กลุ่มของไซมอนแม้ว่าจะชนะในเวทีการเมืองในสภา แต่เวทีภายนอกที่ต้องอาศัยฐานเสียงประชาชนแล้วกลับไม่ได้รับความนิยม เมื่อถึงเวลาออกเสียงเลือกตั้งโดยประชาชนแล้ว กลุ่มของไซมอนจึงได้รับความพ่ายแพ้ เมื่อประชาชนเทเสียงให้แก่กลุ่มของเพริคลีสจนฝ่ายของเพริคลีสได้ที่นั่งในสภามากกว่าศัตรูทางการเมืองของเพริคลีสอีกคนก็คือทูไซดิดิส ทูไซดิดิสนั้นเป็นคู่แข่งทางการเมืองของเพริคลีสซึ่งมักคัดค้านแนวความคิดของเพริคลีสในทุกๆเรื่องอย่างไม่มีเหตุผล อย่างไรก็ตามเพริคลีสก็เอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้อย่างงดงามเสมอ ด้วยความสามารถและทักษะที่เหนือชั้นกว่าใครๆ ด้วยเหตุนี้เองเพริคลีสจึงได้รับสมญานามในสภาว่า The Olympian ซึ่งมีความหมายว่าผู้มีชัยกระทั่งในปี 460 ก่อนคริสตกาล เพริคลีสก็ขึ้นมากุมอำนาจสูงสุดทั้งทางด้านทหารและการเมือง โดยที่มีเสียงในสภาสนับสนุนเขาอย่างท่วมท้น ซึ่งได้เลือกให้เพริคลีสเป็นผู้ปกครองโดยมีอำนาจอย่างเต็มที่ เพริคลีสจึงได้เริ่มต้นพลิกโฉมเอเธนส์สู่ความเจริญรุ่งเรืองตามที่เขาเคยคิดฝันเอาไว้ เพริคลีสเริ่มต้นยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเอเธนส์ให้มีความเจริญก่อนเป็นลำดับแรก เขาออกสำรวจชีวิตชาวเอเธนส์ในแต่ละวันว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรทั่วทุกซอกทุกมุม จนได้พบเห็นความจริงว่าแม้เอเธนส์จะชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยสดงดงาม แต่ก็เพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น เมื่อเพริคลีสเดินลึกเข้าไปในซอกหลืบก็จะพบกับภาพของความเป็นจริง เบื้องหลังตึกอันหรูหราสวยงาม เพริคลีสพบเห็นผู้ยากไร้ ผู้ไม่มีที่อยู่อาศัย และขอทานมีอยู่ทั่วไป เด็กๆซึ่งขาดสารอาหาร คนเหล่านี้ถูกผลักดันให้หลบไปอยู่ข้างหลังภาพอันสวยสดงดงามของเอเธนส์ เมื่อเพริคลีสให้ทำการสำรวจสำมะโนประชากรแล้ว ก็พบกับความจริงที่น่าตกใจ เมื่อพบว่าจำนวนคนจนนั้นมีมากกว่า2 ใน 3 ของชาวเอเธนส์ทั้งหมด เพริคลีสเริ่มต้นแผนการเสริมสร้างสังคมของเอเธนส์ขึ้นใหม่ โดยเริ่มต้นที่ชนชั้นล่างที่ยากจนก่อน โดยการจัดวางระบบสำมะโนประชากรใหม่ทั้งหมด ให้มีการสำรวจเชื้อสายของเอเธนส์ใหม่ทั้งหมด แต่เดิมนั้นสังคมของชาวเอเธนส์ได้มีการกีดกันชาวเอเธนส์ที่เป็นลูกผสม เช่นลูกที่เกิดจากพ่อชาวเอเธนส์แต่แม่เป็นคนจากที่อื่น ก็จะไม่ถือว่าเป็นชาวเอเธนส์โดยจัดให้เป็นพวกเดียวกันกับชนต่างเชื้อสายที่เป็นคนอพยพเข้ามาอยู่ในเอเธนส์คนเหล่านี้จึงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงใดๆทั้งที่เกิดในเอเธนส์ซึ่งเพริคลีสเห็นว่าการทำเช่นนี้จะยิ่งทำให้ชนเชื้อสายเอเธนส์ลดน้อยลงไปทุกที และหากมีการจำกัดสิทธิ์อยู่เช่นนี้ ก็จะมีแต่ทำให้ชาวเอเธนส์ไม่ยอมสมรสกับคนต่างเชื้อชาติพอนานวันเข้าก็จะเกิดการกีดกันเชื้อชาติกันเองลุกลามไปทั่วทั้งสังคม สังคมก็จะเกิดความสับสนโอลหม่านจากการกีดกันเชื้อชาตินี้เอง เพริคลีสจึงให้มีการจัดกลุ่มของเชื้อชาติขึ้นใหม่ โดยให้สิทธิ์แก่บุตรลูกผสมให้เท่าเทียมกับชาวเอเธนส์แท้ทุกอย่าง แต่การจัดโครงสร้างสำมะโนประชากรใหม่นี้ ก็ทำให้เพริคลีสเกิดความบาดหมางกับพวกเศรษฐีผู้ดีมีศักดิ์ที่เห็นว่าเป็นการทำให้สิทธิ์ของพวกเขาถูกลดทอนลงไป และเป็นการเพิ่มภาระทางสังคมมากขึ้นไปอีกเพราะพวกเขาจะต้องเสียภาษีเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่คนกลุ่มนี้ด้วยอย่างไรก็ดีการกระทำของเพริคลีสในครั้งนี้ได้ทำให้เกิดผลในระยะยาวเพราะเท่ากับเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรชาวเอเธนส์ให้มากขึ้นซึ่งส่งผลให้เห็นในเวลาต่อมาเมื่อจำนวนประชากรมีมากขึ้นก็สามารถเกณฑ์แรงงานคนเหล่านี้มาจัดแบ่งหน้าที่ในการสร้างสังคมเอเธนส์ในด้านต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นต่อไปได้แม้ในยามสงครามก็จะสามารถเกณฑ์คนเหล่านี้เข้ากองทัพได้อย่างเต็มภาคภูมิและเต็มใจเพราะพวกเขาก็ถือว่าเป็นชาวเอเธนส์เช่นกันเพริคลีสเป็นต้นแบบของนักการเมืองผู้ซื่อสัตย์เขาปฏิเสธของกำนัลทุกชนิดไม่ยอมรับส่วยสาอากรหรือส่วนแบ่งพิเศษใดๆที่มีคนเสนอให้ขณะเดียวกันก็ยังคอยหยุดยั้งการคอร์รัปชันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบซึ่งการต่อต้านการทุจริตของเพริคลีสอย่างหนักแน่นเช่นนี้ทำให้เขามักหลีกหนีการออกสังคมมากขึ้นเนื่องจากการออกสังคมมักเป็นหนทางหนึ่งที่ให้พวกพ่อค้าและพวกหวังประโยชน์มีโอกาสเข้าใกล้นักการเมืองและตีสนิทได้ง่ายๆอันจะนำมาซึ่งสินบนและการคอร์รัปชันติดตามมาการประกาศตนต่อต้านคอร์รัปชันอย่างหนักแน่นของเพริคลีสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เขาได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นอย่างสูงก่อนที่สงครามเพโลโปนีเชียนจะเกิดขึ้นนั้นเพริคลีสไม่วางใจปัญหาด้านสปาร์ตาอยู่แล้วจึงต้องการเสริมสร้างกำลังทหารให้เข้มแข็งเพื่อเตรียมรับศึกหากสปาร์ตาหาเรื่องเข้ามาทำศึกอีกแต่การสร้างกำลังขึ้นใหม่นี้หากรู้ไปถึงสปาร์ตาทางฝ่ายนั้นก็จะหาเรื่องว่าเอเธนเตรียมทำศึกกับสปาร์ตาอีกจึงต้องหาหนทางอย่างรอบคอบและเพื่อวางใจกับปัญหาที่จะตามมาเพริคลีสจึงขอให้เปิดการเจรจากับสปาร์ตาเพื่อตกลงทำสนธิสัญญาระหว่างกันว่าจะไม่มีใครคิดทำศึกกับอีกฝ่ายก่อนเพื่อเป็นหลักประกันว่าสปาร์ตาจะไม่โจมตีเอเธนส์อย่างน้อยก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อที่ฝ่ายเอเธนส์จะได้เดินหน้าสร้างเสริมกำลังให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆและอีกด้านหนึ่งเอเธนส์ก็ขยายสัมพันธไมตรีที่มีกับพันธมิตรในกลุ่มเดเลียนให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเสนอให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆเพื่อให้พันธมิตรกลุ่มนี้เกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นเพริคลีสยังได้ชื่อว่าเป็นผู้เนรมิตอะโครโพลิสสถานที่สำคัญอันเป็นสัญลักษณ์ของเอเธนส์ให้ยิ่งใหญ่และสวยสดงดงามอีกด้วยเพริคลีสจัดให้มีการบูรณะและสร้างศาสนสถานต่างๆขึ้นใหม่บนอะโครโพลิสในปี 447 ก่อนคริสตกาลโดยจัดวางแผนผังเมืองให้อะโครโพลิสเป็นเมืองชั้นในของเอเธนส์ซึ่งวิหารพาเทนอนวิหารคู่บ้านคู่เมืองของชาวเอเธนส์ที่ใช้สำหรับบวงสรวงเทพีอาธีนาเทพีผู้ปกป้องเอเธนส์ก็สร้างขึ้นในช่วงเวลานี้นั่นเองในแผนการสร้างอะโครโพลิสขึ้นใหม่ในครั้งนั้นต้องใช้เงินไปอย่างมากมายมหาศาลในการก่อสร้างจนถึงกับต้องหยิบยืมเงินจากรัฐอื่นๆหลายแห่งเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลงได้วิหารพาเทนอนและอะโครโพลิสใช้เวลาในการสร้างยาวนานมากโดยสร้างเสร็จในปี 438 ก่อนคริสตกาลในเมื่อสร้างเสร็จแล้วนั้นก็ได้ทำให้อาโครโพลิสของเอเธนส์มีความโดดเด่นเหนือกว่าอาโครโพลิสในที่ใดๆจนไม่เพียงอาโครโพลิสแห่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของเอเธนส์เท่านั้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของชาวกรีกไปเลยทีเดียวในสมัยของเพริคลีสนั้นเขายังได้พัฒนาเอเธนส์ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของชาวกรีกและความรู้ในวิทยาการแขนงต่างๆอีกด้วยโดยเฉพาะในด้านความรู้และวิทยาการเอเธนส์ในยุคนั้นได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยของโลกเลยทีเดียวและชาวเอเธนส์ก็ชื่นชอบการบันเทิงอย่างมากจึงเกิดโรงละครขึ้นมากมายการแสดงละครถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เฟื่องฟูมากในยุคสมัยนั้นทำให้เกิดมีนักเขียนบทละครและจินตนิยายเกิดขึ้นมากมายจนชาวกรีกได้รับการยกย่องว่ามีความละเมียดละไมในศิลปะและวรรณกรรมอย่างมากวรรณกรรมมากมายของชาวกรีกได้รับการยอมรับโดยทั่วไปซึ่งก็ทำให้นักคิดนักเขียนนักวรรณกรรมและนักปรัชญาชาวกรีกเกิดขึ้นมากมายจากจุดเริ่มต้นของงานเขียนและงานวรรณกรรมต่างๆของชาวกรีกที่มีอยู่อย่างมากมายนี้ทำให้เพริคลีสมองเห็นในคุณค่าของงานวรรณกรรมต่างๆว่าเป็นขุมความรู้ที่ทรงคุณค่าเขาจึงมีความคิดที่จะทำให้เอเธนส์เป็นศูนย์กลางทางวรรณกรรมงานเขียนรวมไปถึงตำรับตำราต่างๆด้วยเพริคลีสจึงพยายามเชื้อเชิญนักคิดนักเขียนต่างๆให้เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในเอเธนส์ด้วยการเปิดโอกาสให้นักคิดนักเขียนและปัญญาชนต่างๆได้เข้ามาตั้งหลักตั้งฐานตั้งสำนักกันอย่างอิสระซึ่งรัฐสัญญาว่าจะให้การสนับสนุนผลงานของพวกเขาอย่างเต็มที่ซึ่งก็ทำให้เหล่านักคิดนักเขียนบัณฑิตและปัญญาชนต่างๆต่างก็เดินทางเข้าสู่เอเธนส์กันอย่างมากมายเพื่อแสวงหาโอกาสที่จะเปิดภูมิความรู้และความคิดของตนออกสู่สาธารณะให้กว้างขวางขึ้นการสนับสนุนให้เหล่านักคิดนักเขียนต่างๆเดินทางเข้าสู่เอเธนส์ในสมัยเพริคลีสนี้ไม่เพียงแต่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เอเธนส์เพียงเท่านั้นแต่ยังเท่ากับเป็นการสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ให้แก่โลกอีกด้วยเพราะการที่เอเธนส์เป็นแหล่งรวมของนักคิดนักเขียนและนักปรัชญามากมายในสมัยนั้นจนใครๆก็ต้องการเดินทางไปศึกษาหาความรู้กันที่นั่นจึงทำให้โลกได้เกิดมีวิทยาการใหม่ๆขึ้นมามากมายที่แตกยอดทางความคิดมาตั้งแต่ในยุคสมัยนั้นในจำนวนนักคิดนักเขียนนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงในเอเธนส์ในยุคสมัยนั้นเช่น อันแอกซาโกรัส อริสโตฟานิส ยูริไพดิส โซโพคลิส โซเครติส เพลโต อริสโตเติล และฮีโรโดตุสเมื่อเอเธนส์ก้าวขึ้นสู่ความเป็นรัฐที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้านแล้วนั้นในที่สุดเพริคลีสก็มองไปถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างเอเธนส์กับสปาร์ตาซึ่งยังคงเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่เสมอมาซึ่งสปาร์ตาอาจละเมิดสัญญาได้ทุกเมื่อดังที่เคยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและอาจเข้าโจมตีเอเธนส์โดยไม่ทันได้ตั้งตัวสักวันหนึ่งเพริคลีสจึงเสนอต่อสภาปกครองของเอเธนส์ให้เห็นถึงความเป็นไปได้นี้เพื่อเตรียมให้พร้อมหากต้องรบกับสปาร์ตาและขออนุญาตในการพัฒนากองทัพให้เข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะกองทัพเรือที่เอเธนส์ได้ชื่อว่ามีกองทัพเรือที่เข้มแข็งมากก็ต้องทำให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นและก็เป็นไปตามที่เพริคลีสคาดการไว้เพราะในปี 431 ก่อนคริสตกาล สปาร์ตาก็ละเมิดข้อตกลง หรือทางสปาร์ตาอาจระแคะระคายเรื่องการเสริมสร้างกองทัพของเอเธนส์ก่อนก็เป็นได้ จึงได้ยกทัพมาตั้งอยู่ใกล้กับกรุงเอเธนส์เพื่อเป็นการยั่วยุให้เอเธนส์ประกาศสงคราม สงครามเพโลปอนีเชียนจึงเริ่มต้นขึ้นแต่ในขณะที่สงครามกำลังดำเนินไปอย่างไม่มีทีท่าว่าจะจบสิ้นนั้น ภายในกรุงเอเธนส์ก็ได้เกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้น ในปี 430 ก่อนคริสตกาล กาฬโรคได้ติดมากับเรือสินค้าที่เดินทางค้าขายกับต่างแดน จนทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วทั้งเมือง แต่ในบางแห่งก็เชื่อว่าอาจเป็นแผนของสปาร์ตานั่นเอง ที่นำเชื้อเข้าไปแพร่ระบาดในกรุงเอเธนส์ เชื้อโรคลุกลามไปอย่างรวดเร็วจนควบคุมไม่ได้ ทุกแหล่งน้ำหรือแม้แต่อาหารกลายเป็นของต้องห้ามในการบริโภคชาวเอเธนส์จึงเกิดความอดอยากกันอย่างใหญ่หลวง ประมาณกันว่าหลังกำแพงเมืองเอเธนส์นั้นมีประชากรอาศัยอยู่ราวแสนกว่าคน ผู้คนล้มตายลงไปจำนวน 20,000 กว่าคน ด้วยโรคระบาดในครั้งนั้น รวมไปถึงบุตร2คนของเพริคลีสด้วย ซึ่งต่อมาเพริคลีสเองก็ติดเชื้อกาฬโรคนี้เข้าไปด้วย จึงทำให้เขาเสียชีวิตลงในปี 429 ก่อนคริสตกาล การเกิดโรคระบาดและต้องสูญเสียเพริคลีสไปทำให้สถานการณ์ทั้งหมดของเอเธนส์ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมืออาจกล่าวได้ว่าความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในสงครามเพโลปอนีเชียนในครั้งนั้น สาเหตุสำคัญก็มาจาก2กรณีนี้ด้วยนั่นเอง